สวัสดีครับ มีการเตะตะกร้อนะครับ มื้อนี้วันหยุดวันอาทิตย์นะครับผม กำลังเตะตะกร้อนะครับ กีฬาชนิดหนึ่งนะครับ ชื่อดัง
3-1
ทีมไหนครองแชมป์ ทีมไหนครองแชมป์ ทีมไหนได้แชมป์แล้ว
3-1 14 မှတ် 11 မှတ် หรือเดียวจบแล้วนะ 14
ดูการเตะตะกร้อนะครับผม
14 မှတ် 11 မှတ်
เอาเลย เอาเลย
เรียบร้อย
เรียบร้อย
11 မှတ် 14 မှတ်
เรียบร้อย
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 จบแล้ว
จบเกม <laughs> เริ่มคู่ที่สองนะครับผม
จัดทีม จัดทีมเตะคนนั้น
ไปดิครับ
รับแสงครับรับแสง มองไม่เห็น
ခဏတယောက်တော့ခေါ်ထဲမှာလေ။